สวัสดีครับ ผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม รายการ สาม อย่างที่ต่างกันเรามีเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความเข้าใจในการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยการพูดถึง สาม อย่างที่ต่างกันของคำสองคำที่เรามักจะสับสนหรือว่าใช้สลับกันบ่อยๆ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทั้งกับการเรียน การทำงาน และการพัฒนาบุคลากรในสาย Healthcare ต่อไป สำหรับ สาม อย่างที่ต่างกันในวันนี้จะเป็นการพูดถึงคำสองคำที่เรามักจะใช้เวลาที่ต้องเรียนต่อหรือสมัครงาน นั่นคือคำว่า CV และคำว่า Resume ครับ สำหรับ สาม อย่างที่ต่างกันระหว่าง CV และ Resume มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งต่างกันที่รากศัพท์และความหมาย CV ย่อมาจากคำว่า curriculumvitae ซึ่งเป็นภาษาลาติน แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า course of life ถ้าเราแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องราวแล้วก็ประวัติชีวิตของคนคนหนึ่ง ในทางตรงกันข้าม Resume เป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า summary หรือว่าข้อสรุป อย่างที่สองนะครับ แตกต่างกันที่เป้าหมายและความยาว CV จะเป็นเอกสารที่สะสมประวัติการเรียนและการทำงานของเรา ซึ่งบางคนเนี่ยที่ทำงานมานานๆ หรือมีประสบการณ์สูง อาจจะมี CV ยาวหลายสิบหน้าเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น CV จะยาวและไม่จำกัดหน้านะครับ ในทางตรงกันข้าม Resume จะเป็นข้อสรุปหรือไฮไลท์ที่เราจะต้อง custom เอกสารตัวนั้นๆเนี่ยให้ตรงกับตำแหน่งงานที่เรากำลังจะไปสมัครทำงานด้วย โดยมาก Resume จะมีความยาวแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หน้าแค่นั้น อย่างที่สามครับ ต่างกันที่โอกาสในการใช้ CV จะนิยมใช้ในวงการวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อหรือว่าการขอทุน รวมถึงการทำวิจัยหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาลำดับ section ใน CV เนี่ยเรามักจะเขียนประวัติการศึกษานำหน้า แล้วค่อยตามด้วยประวัติการทำงาน ในทางตรงกันข้าม Resume จะเป็นเอกสารที่เราส่งไปเพื่อการสมัครงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเขียน section ของการทำงานขึ้นก่อน และมักจะตบท้ายด้วยประวัติการศึกษา สรุป สาม อย่างที่ต่างกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ต่างกันที่รากศัพท์และความหมาย สอง ต่างกันที่เป้าหมายและความยาว และ สาม ต่างกันที่โอกาสในการใช้ อย่างไรก็ดีนะครับ ทั้ง CV แล้วก็ Resume เนี่ยเรามักจะต้องเขียนไล่ลำดับเวลาย้อนกลับไปเสมอนะครับ นั่นหมายถึงเราเอาข้อมูลปีล่าสุดขึ้นก่อน แล้วค่อยเขียนย้อนไปนะครับ ตามประวัติการทำงานถอยหลังไปเรื่อยๆ แบบนั้น ซึ่งสิ่งนี้จะเหมือนกันทั้ง CV และ Resume ส่งท้ายนะครับคำว่า Resume จริงๆเป็นภาษาฝรั่งเศส ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์เนี่ยก็จะมีตัว accent อยู่ที่ตัว e ทั้งสอง แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ใช้ทับศัพท์กันได้นะครับ ว่าถ้าเขียนโดยที่ไม่มีอักษรและอยู่ในบริบทของการสมัครงานก็จะอ่านว่า resume แต่ถ้าไม่มีอักษรและเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะตรงกับคำว่า resume แปลว่ากลับไปทำงานเดิมที่ทำงานค้างไว้อยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาด้วย สำหรับท่านไหนที่มีคำแนะนำนะครับ อยากที่จะให้เราหยิบคำอื่นมาพูดคุยกัน ก็สามารถใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ นอกจาก YouTube แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท jobnowhcn ดอทคอม ก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะฝากโปรไฟล์นะครับ เพื่อที่จะมองหาโอกาสในการทำงานใหม่ๆ หรือท่านไหนที่อยากจะประกาศ Job Post เพื่อที่จะหาคนไปร่วมงานด้วย ก็สามารถใช้บริการกับเราได้ฟรีในช่วงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม กับรายการ สาม อย่างที่ต่างกันในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ